จีนเตรียมตัวในเรื่องของไอ้ทรัมป์เนี่ยเตรียมมา สี่ห้า ปีแล้ว ตั้งแต่มันเป็นประธานาธิบดียุคแรก แล้วต่อด้วยไบเดน ไบเดนเป็นมา สี่ ปี ยุคแรกเนี่ยมันอาละวาดจีน จีนก็ได้รู้สันดานว่ามันเป็นของมันอย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นจีนนะฮะท่านทูตจีนจากประจำประเทศไทยนะผมกำลังเชียร์จีนอยู่นะเดี๋ยวจะหาว่าผมมีอคติกับพวกท่าน ผู้นำจีนเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์อย่างสูงส่งท่านผู้ชมรู้ไหมว่าหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางที่จีนคิดมาเนี่ยแท้ที่จริงแล้วคือการสร้างเส้นทางสายไหมยุคใหม่ ทั้งหมดนี้เพราะว่าจีนเนี่ยอ่านเกมออกล่วงหน้าเลย ว่าการเจริญเติบโตของจีนในอนาคตนั้นจะยิ่งใหญ่มาก จีนจะกลายเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของอเมริกา ซึ่งก็เป็นไปแล้วตอนนี้ รายงานกระทรวงกลาโหมของอเมริกานะฮะที่มีมาตลอดเวลา พิจารณาว่าจีนคือศัตรูอันดับหมายหนึ่งของอเมริกา ไม่ว่าจะเรื่องการค้าไม่ว่าแสนยานุภาพ แล้วนั่นคือที่มาว่าสมัยบารักโอบามาเนี่ยเป็นคนตัดสินใจ นี่เป็นนโยบายของชาติอเมริกานะเป็นนโยบายของเพนตากอนเป็นนโยบายของฝ่ายฝ่ายการทหารความมั่นคงอเมริกาบอกว่าต้องหยุดยั้งจีนทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ให้โตไปกว่านี้ เพราะว่านี่ขนาดปิดกั้นแล้วจีนยังมีเศรษฐกิจอันดับสองของอเมริกา ตอนนี้เศรษฐกิจจีน สิบแปด ล้านล้านเหรียญสหรัฐ อเมริกาแค่ ยี่สิบ กว่าล้านล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเอง ไม่เกินสิ้นทศวรรษนี้นะฮะจีนจะต้องชนะอเมริกานี้แน่นอน นี่คือการบล็อกตั้งกำแพงภาษี ซึ่งทรัมป์เป็นคนริเริ่มแต่ตอนหลังเนี่ยไบเดนก็ใช้นโยบายทรัมป์เดินหน้าต่อ ทีนี้พอจีนรู้เรื่องนี้แล้วว่าจะต้องถูก <coughs> บล็อกอย่างแน่นอนที่สุด สิ่งที่จีนทำคือเขาเตรียมตัวไว้แล้วตั้งแต่อเมริกามันบล็อกจีนในเรื่องเทคโนโลยีท่านผู้ชมครับมันบล็อกหัวเว่ยไม่ให้หัวเว่ยขายในประเทศอเมริกา ไม่ให้หัวเว่ยไปทำอะไรในอเมริกา แล้วก็บังคับให้ทางตะวันตก อี ยู ให้ไล่กิจการหัวเว่ยออกไปไม่ให้ใช้กิจการ บังคับ Google ระบบ Android ให้ตัดความสัมพันธ์กับจีน ให้ตัดความสัมพันธ์กับหัวเว่ยท่านผู้ชมรู้ไหม สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยหัวเว่ยเกือบล้มละลาย แต่คนจีนต้องจำไว้ว่าอย่าง ประวัติศาสตร์ของการถูกดูหมิ่นเหยียดหยามและรังแกของจีนในร้อยกว่าปีที่แล้วของประเทศทางตะวันตกนั้น นี่คือแรงมุมานะที่จะต่อสู้กับประเทศที่รังแกจีนมาก่อน คือโดยหลักๆเป็นประเทศทางตะวันตก จีนจะผลิตสินค้าอะไรก็ตามเนี่ยหา local content ได้ในประเทศตัวเองหมดเลย โดยที่ไม่ต้องพึ่งคนอื่น ต้องการอันนี้อ้าวบริษัทจีนอันนี้ผลิตให้ ต้องการนั้นอ้าวบริษัทจีนอันนี้ผลิตให้ ยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยคือชิปส์ไมโครชิปส์เนี่ยมันมีอยู่สองส่วนท่านผู้ชม ส่วนแรกคือว่าบริษัทดัตช์ชื่อ เอ เอส เอ็ม แอล ไมโครชิปเนี่ยจะผลิตได้ก็ต่อมีมีเครื่องผลิตไมโครชิป เครื่องอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า lithograph คนที่ผูกขาดคนเดียวในโลกนี้ แล้วมีความเชี่ยวชาญชำนาญที่สุดก็คือบริษัท เอ เอส เอ็ม แอล ของ ดัตช์เนเธอร์แลนด์อเมริกาก็เลยบล็อกเลยบอกไม่ให้ขายเครื่องผลิตไมโครชิปให้จีนในระดับสูงก็คือระดับกระจอกกระจอกเนี่ยหาซื้อที่ไหนก็ได้ก็อยากขายก็ขายไปแต่ถ้ามันเป็นชิปที่มีความเล็กและมีอำนาจมีพลังมากตั้งแต่ สิบสี่ นาโนมิเตอร์ขึ้นไปเรื่อยๆถึง เจ็ด นาโนมิเตอร์ ห้า นาโนมิเตอร์มันต้องใช้เครื่องอีกประเภทหนึ่งผลิตไม่ให้ขายจีนก็ไม่มีสิจีนก็เลยกัดฟันรู้มาว่าเขาพัฒนาเครื่อง lithography ด้วยตัวเขาเองทั้งทั้งที่ในเครื่อง lithography แต่ละเครื่องนั้นทางดัตช์ยืนยันเลยว่ามีส่วนประกอบต่างๆเล็กๆน้อยๆไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านสองแสนชิ้นแต่ในที่สุดจีนในความที่ฮึดและหัวเว่ยฮึดสู้ต่อมาเจิ้นเหริงเฟยประธานหัวเว่ยไม่ยอมแพ้ประชุมกันเลยบอกว่าจากนี้ไปเขาจะทุ่มเงินทั้งหมดลงไปในเรื่องของการวิจัยและค้นคว้าที่เขาเรียกว่า อาร์ แอนด์ ดี Research and Development จนกระทั่งหัวเว่ยได้คิดออกมาในที่สุดและหัวเว่ยก็ผลิตชิปของตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องซื้อมาจากตะวันตกเขาเรียกชิปอันนี้ว่าคิริน เก้าพัน หัวเว่ยก็เลยเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วจีนก็มีบริษัทที่ผลิตชิปแล้วค้นคว้าในเรื่องชิปเรียกว่า เอส เอ็ม ไอ ซี ซึ่งตั้งอยู่ที่เซี่ยงไฮ้บริษัทนี้กับหัวเว่ยก็เลยร่วมมือกันแล้วรัฐบาลจีนก็ให้การสนับสนุนให้เงินทุนเต็มที่ในที่สุดจนกระทั่งความสามารถของจีนด้านเทคโนโลยีนั้นมันลุกล้ำนี่เราไม่ได้พูดถึงเฉพาะไมโครชิปนะท่านผู้ชมครับเป็นไปได้ยังไงที่จีนพัฒนารถไฟความเร็วสูงออกมาได้เป็นระดับหนึ่งของโลกเป็นผู้มีเทคโนโลยีเรื่องรถไฟความเร็วสูงของโลกเป็นไปได้ยังไงที่จีนทำโครงการอวกาศที่ถูกอเมริกากีดกันอเมริกามีสถานีอวกาศชื่อ ไอ เอส เอส International Space Station การถูกกดดันกีดกันกลั่นแกล้งนี้ทำให้จีนพร้อมฮึดสู้จีนก็เลยเริ่มนโยบายอวกาศของจีนมีสถานีอวกาศตัวเองชื่อเทียนกงแล้วตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญทางองค์การอวกาศแม้กระทั่งผู้อำนวยการนาซายังยอมรับเลยว่าโครงการอวกาศของอเมริกาล้าหลังจีนไปมากจีนเนี่ยรู้ว่าพึ่งพา จี พี เอส ไม่ได้เพราะเป็นของอเมริกาอเมริกามันบล็อกหมดจีนก็เลยคิดระบบ location ขึ้นมาเรียกว่าเปโตเปโตตอนนี้เนี่ยมาถึงรุ่นที่สามรุ่นที่สี่แล้วเมื่อ Google ตัดระบบ Android ออกหมดจากจีนหัวเว่ยทำอะไรหัวเว่ยไม่ตายดิ้นรนแล้วสร้างระบบ Harmony โอ เอส แล้วก็เตะระบบ Android ของ Google ออกไปท่านรู้รู้ใช่ไหม Bluetooth ก็ของเป็นตะวันตกคุณจะเข้ามาใช้ Bluetooth ได้คุณต้องเป็นสมาชิกขององค์กรที่คุม Bluetooth และอเมริกาเป็นคนอยู่เบื้องหลังเขาก็ตัด Bluetooth ออกจากจีนหัวเว่ยก็เลยสร้างระบบเรียกว่า Nearlink ด้วยตัวเองนะท่านผู้ชมด้วยตัวเองจนกระทั่ง Nearlink นั้นมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มากกว่าบลูทูธสิบเท่า ทอดเวลาไปอีกหน่อย Neuralink ก็ต้องฆ่าบลูทูธเฟยโถก็ฆ่า จี พี เอส อวกาศตอนนี้ชนะไปแล้วก็คือของจีน ล่าสุด สอง ปี สาม ปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมคงได้อ่านข่าวแล้วว่าจีนเริ่มผลิตเครื่องบินมาแข่งกับ Boeing และ Airbus แล้วเรียกว่า ซี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า จากบริษัท Comac ซี เก้าหนึ่งเก้า วันนี้มีออเดอร์ที่มาจากรัฐบาลจีนมาจากการบินภายในประเทศและมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น ห้าร้อย เครื่องละยังไม่ทันไรเลยจีนก็พัฒนาเครื่องบินอีกชั้นหนึ่งเขาเรียกว่า ซี เก้าสองเก้า ซี เก้าสองเก้า ก็คือเอามาแข่งกับ Boeing เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner แข่งกับ Airbus เอ สามห้าศูนย์ เป็นเครื่องบินรัศมีระยะระยะทางระดับค่อนข้างไกล และบรรจุคนได้ สองร้อยกว่าคน ท่านผู้ชมครับ ที่ผมเล่าให้ฟังนี่เป็นส่วนให้เห็นว่าจีนได้เตรียมตัวอะไรไว้บ้างทุกอย่าง เพราะจีนรู้อยู่แล้ว แล้วท่านผู้ชมคิดว่าเทคโนโลยีพวกนี้อเมริกาไม่กลัวเหรอ อเมริกากลัว เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องอวกาศเรื่องการบิน จีนกำลังไล่ตามอเมริกาอยู่ อีกไม่นาน และก็มาถึง game changer ตัวเปลี่ยนเกม รถยนต์ไฟฟ้า จีนกลายเป็นบริษัทที่ประเทศที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของโลก ไม่มีใครในโลกนี้จะสู้จีนได้เลยแม้แต่นิดเดียวเรื่องรถยนต์ไฟฟ้า นี่คือสิ่งที่จีนได้เตรียมตัวมาในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา แล้วทุ่มเทในงานวิจัยค้นคว้าอย่างหนักแน่น ตั้งแต่สมัยไอ้ทรัมป์เมื่อ แปด ปีที่แล้ว จีนเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียก double down อัดลงไปเลยเฮ้ยวิจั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 ย ลงทุนให้บริษัทไหนซึ่งเป็นสตาร์ทอัพ แล้วท่านผู้ชมรู้ไหมแล้ว DeepSeek เกิดขึ้นได้ไง เอ ไอ ตอนนี้ เอ ไอ คนที่เป็นกลางอยู่ในวงการ เอ ไอ ทั่วโลกบอกว่า เอ ไอ จีนนำ เอ ไอ อเมริกาไปเรียบร้อยแล้ว ชิป เอ ไอ หลักๆคนผิดก็คือ NVIDIA อเมริกาบล็อกเลยไม่ให้ ระดับที่ใช้กับ เอ ไอ ระดับสูงสุดไม่ให้ขาย ต่ำลงมาให้ขายได้ DeepSeek ซื้อไปแล้ว DeepSeek ก็ใช้ระดับต่ำสุดของชิป NVIDIA เสือกทำ เอ ไอ ขึ้นมาได้ในราคาถูกกว่าไอ้กันเยอะแยะไปหมด ตอนนี้ เอ ไอ ในจีนเกิดขึ้นไปหมดเลยทุกอย่าง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เอ ไอ จีนก็เข้าไปสู่ทางด้านแสนยานุภาพ แม้กระทั่งทางการทหารของจีน อยู่ในสภาพที่ว่าถ้ารบกันจริง ๆ แล้ว โดยจีนไม่ไปข้ามทะเลไปรบ ถ้าการยกพลเข้ามา มาที่เกาะกวมมาที่โอกินาวาของญี่ปุ่น หรือมาที่ฟิลิปปินส์ยังไงก็แพ้จีน เพราะจีนอยู่กับที่จีนจะเข้าไปยึดไต้หวันเมื่อไหร่ก็ยึดได้ทันที เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพูดถึงแสนยานุภาพ อเมริกาก็ทำอะไรจีนไม่ได้ พูดถึงอวกาศ อเมริกาก็แพ้จีน พูดถึงโครงสร้างโลจิสติก รถไฟความเร็วสูง อเมริกายังไม่มีเลย จีนเป็นคนที่มีเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไม่มีใครสู้ได้ และเทคโนโลยีรถไฟฟ้าจีนอันดับหนึ่ง อีกหลายต่อหลายเรื่อง ทีนี้อะไรบ้างที่จีนเตรียมตัวไว้ จีนรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่จีนต้องการเนี่ยสำคัญที่สุดคือพลังงาน เพราะจีนใช้พลังงานมาก เพราะฉะนั้นจีนจะมุ่งมั่นปกป้องช่องทางในการที่จีนจะไม่ขาดพลังงาน และนี่คือสิ่งที่จีนต้องไปจับมือกับซาอุดิอาระเบีย แล้วจีนก็วางท่อส่งแก๊สจากจีนไปทางรัสเซียเรียบร้อยหมดแล้วนะเดิมทีจะผ่านมองโกเลียแต่มองโกเลียไปถือข้างอเมริกาก็เลยไปผ่านคาซัคสถานแทนแล้วก็เข้าไปที่จีนเพราะฉะนั้นจีนเนี่ยสะสมพลังงานไว้เยอะถ่านหินจีนมีมากพอที่จะอยู่ได้อย่างสบายๆไม่เดือดร้อนใครประมาณ สามถึงห้า ปีอาหารจีนสั่งซื้ออาหารมาแล้วจีนผลิตอาหารในประเทศจีนมีอาหารมีธัญพืชมากพอที่จะเลี้ยงดูประชาชนของตัวเองไปอย่างน้อย สามถึงห้า ปีโดยที่ไม่ต้องมีอะไรใหม่เข้ามานะอาหารพลังงานเรียบร้อยแล้วถ่านหินนะฮะเทคโนโลยีก็เรียบร้อยแล้วเงินทุกอย่างเนี่ยตอนนี้อเมริกาลืมนึกไปว่าช่วงอเมริกาขึ้นภาษีจีนเนี่ยจีนค้าขายบนเส้นทางหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางทั่วโลกเลยเงินเนี่ยเข้ามาจีนมากกว่าที่ส่งออกไปที่อเมริกาอีกเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับสรุปว่าอเมริกาคือสีจิ้นผิงโทษนะท่านผู้ชมบอกว่าไอ้ทรัมป์ไอ้บ้ามึงจะขึ้นภาษีเท่าไหร่มึงก็ขึ้นไปกูไม่ต้องส่งไปข้าวของไม่ขายมึงกูไม่แคร์